เรื่องมัคคนายกคนเก่า เรื่องนี้น้าดุยที่เป็นช่างก่อสร้างเล่าให้ผมฟังครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบปีก่อน มีวัดแห่งหนึ่งในชนบท จังหวัดนครราชสีมา ได้ติดต่อหาช่างปูนที่รับจ้างรายวัน ให้มาช่วยทำฐานพระพุทธรูปทองเหลืองจำนวนสามองค์ พระพุทธรูปนี้มีญาติโยมท่านหนึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนำมาถวายแก้บน จะเป็นพระสามปาง นั่ง นอน และยืน คือปางนาคปรก ปางสายยาน และปางห้ามญาติ ทางวัดเองก็มีงบจำกัด ถ้าจะให้ช่างรับเหมาทำเลยก็จะใช้งบสูง เจ้าอาวาสเลยคิดว่าจะหาช่างปูนที่เก่งๆ มารับทำรายวัน โดยให้ค่าแรงวันละ หนึ่งพัน บาท และจะให้พระกับเณรช่วยเป็นลูกมือให้ น้าดุยก็เลยได้มารับงานนี้ จากบ้านน้าดุยห่างจากตัววัดประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรได้ เนื่องจากแกต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์ในการเดินทาง แกก็คิดว่ามันไม่สะดวก เลยถามเจ้าอาวาสว่ามีห้องว่างไหม เจ้าอาวาสก็เลยบอกว่า มี เป็นกุฏิเก่า ตอนนี้ใช้เป็นห้องเก็บของ เลยให้เณรกับเด็กวัดไปช่วยกันเก็บกวาด เอาเสื่อเอาหมอนไปวางไว้ให้ จากนั้นน้าดุยก็ลงมือทำงาน ทำแบบทำฐาน โดยมีพระกับเณรช่วยกันประมาณสามรูป ระหว่างทำงานก็จะมีเด็กวัดคนหนึ่งอายุราวสิบห้าปี มันดื้อมากๆ งานก็ไม่ช่วยทำ แต่ดันมาคอยแหย่คอยแกล้งเณรที่ช่วยทำงาน น้าดุยแกเป็นคนที่จริงจังเรื่องงานมาก แกก็เลยเอฟใส่เด็กวัดคนนั้นไป ประมาณว่าถ้ามึงไม่ช่วยก็อย่ามากวนเขา คนเขาจะทำงาน ไอเด็กวัดคนนั้นก็ทำหน้าทำตาเหมือนไม่พอใจ แล้วก็เดินหนีไป พอตกเย็นก็เลิกงาน แกก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จ ตัวน้าดุยเองเป็นคนที่ชอบกินเหล้ากินเบียร์มาก ประกอบกับตอนเที่ยงหลวงพ่อเจ้าอาวาสนำอาหารที่ญาติโยมใส่บาตรไว้เอามาให้ ก็มีลาบหมู หมูทอด มีแต่ของแนวๆกับแกล้มทั้งนั้น แกเลยแอบซื้อเบียร์เอาเข้าไปกินในกุฏิที่แกนอน หลังจากกินเครื่องดื่มจนหมด เวลาก็ประมาณสามทุ่ม แกก็นอนฟังวิทยุของแกไปเพลินๆ แต่จู่ๆก็มีเสียงดังปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง เป็นเสียงคนเอามือทุบประตูดังมากจนแกสะดุ้ง แกก็ตกใจตะโกนออกไปว่าใครครับ ในใจก็คิดว่าพระในวัดมาหาหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมาแกก็เลยลุกขึ้นมานั่งดูเชิงก่อน ผ่านไปราวห้านาทีปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง เสียงทุบประตูมาอีก คราวนี้แกเห็นแสงเงาที่ลอดใต้ประตูเหมือนมีคนวิ่งผ่าน แกก็คิดในใจว่าต้องเป็นไอเด็กวัดที่ดื้อๆคนนั้นแน่สงสัยมันแค้นที่โดนแกดุ มันเลยมาแกล้งทุบประตู น้าดุยก็เลยลุกไปยืนตรงหน้าประตู ประตูบานนี้มันจะเป็นประตูไม้บางๆเปิดเข้าในตัวกุฏิแบบใส่กลอนล็อกเอา เปิดเข้าในตัวกุฏิเปิดเข้าในตัวกุฏิแบบใส่กลอนล็อกเอานะครับแกก็เลยปลดตะขอกลอนและเอามือดันประตูไว้ กะว่ารอให้มันมาเคาะแกล้งอีกรอบและจะเปิดประตูล็อกคอจัดการมันเลย พักเดียวเสียงดังปึ้ง ปึ้ง ปึ้งแกก็เปิดประตูพรวดภาพตรงหน้าไม่มีเด็กครับแต่แกเห็นคนใส่ชุดขาวยืนตรงหน้าประตูตัวสูงใหญ่มากระดับสายตาแกมองเห็นแค่หน้าอกส่วนหัวของคนคนนั้นสูงเลยวงกบประตูไปอีกถ้าเทียบความสูงน่าจะเกือบสองเมตรครึ่งได้เลย น้าดุยพังงะหงายหลังล้มตึงลงกับพื้นชายร่างนั้นยืนนิ่งไม่ขยับไปไหนพอน้าดุยตั้งสติได้ก็เก็บข้าวของคว้ากุญแจมอเตอร์ไซค์ก้มหน้าก้มตาวิ่งชนร่างนั้นทะลุออกไปที่รถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่กลับบ้านทันทีโดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย พอตอนเช้าน้าดุยก็ขี่รถกลับมาทำงานต่อ พอเจอเจ้าอาวาสท่านก็ถามว่าขี่รถไปไหนตอนกลางดึกเปิดไฟเปิดประตูห้องทิ้งเอาไว้น้าดุยก็เลยเล่าเรื่องที่เจอให้เจ้าอาวาสฟัง เจ้าอาวาสท่านก็เลยบอกว่าต้องเป็นตาสมมัคคนายกคนเก่าแน่ๆแกบริจาคที่ดินบางส่วนของแกให้เป็นศาสนสถานตอนยังมีชีวิตอยู่เป็นคนเคร่งระเบียบในวัดมากๆแต่แกเสียชีวิตไปได้ห้าปีแล้วประกอบกับน้าดุยก็ดันอุตริเอาเบียร์เข้ามากินในวัดเลยเจอแกมาทักทายเต็มๆเรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ